ยางใหญ่ โอ้ สุดยอดเลยมีต้นใหญ่ๆต้นยาง
ไอ้เหี้ยมันคู่มันเป็นถนนคู่เชียงใหม่ลำพูนมันนี่เส้นดึกดำบรรพ์เลยนะพี่ชัยเส้นเก่าเส้นแก่เขาเลยนะ
ใช่
ไอ้เหี้ยต้นแม่งใหญ่จริงอ่ะพี่
ใช่ใหญ่มากอ่ะ
ห้าคนโอบได้ปะเนี่ยทำเป็นเล่นไป ใหญ่เนี่ยแม่งแบบโอ้ยแม่งเป็นร้อยร้อยปีแล้วได้ไหมพี่ชัยได้นะ
โอ้น่าจะได้อยู่ โอเค
ผมว่าแม่งเกิน100 ปีว่ะเหี้ยแม่งใหญ่เกินอะ ผมว่าเกินนะพี่ชัยนะ
ดูดิมีแต่ต้นใหญ่ๆอย่างนั้นเลย
โอ้ยเหี้ยตรงนี้แม่งใหญ่จริงนะพี่ชัยนะ
ใหญ่มาก
เออ โหเหี้ยไปดูต้นนี้ดิพี่ โอ้ยผมว่าแม่งมีเกินร้อยพี่อย่างเงี้ย
แต่ช่วงเนี้ยที่เขามีข่าวกันนะ
ใช่ไหมที่เขาจะตัดโหตัดไม่ได้พี่
อืม
พี่ต้นหนึ่งนี่ผมว่าแม่งปลูกบ้าน
โอ้สุดยอด ในที่สุดเราก็มาเลาะ หาต้นยางนี่จนได้
ไอ้เหี้ยพูด เอาให้แม่งเต็มเหนียวไปเลย
นี่
อุ้ยแต่ต้นแม่งใหญ่จริงอะพี่ชัย
ใหญ่มากใหญ่มาก
เนี่ย ไอใหญ่อ่ะ
ใหญ่ไม่พอสวยด้วยเลยแต่ต้นใหญ่ไม่พอสวยด้วย
เออ พี่ ใหญ่ไม่พอไม่ว่าเว้ย จังหวัดอื่นแม่งจะมีต้นหนึ่งใหญ่ใหญ่อยู่ที่หนึ่งสองสามต้นใช่ป่ะ
เออ
ไอ้ที่นี่แม่งเป็นร้อยต้นนะพี่ที่แม่งเรียงเรียงกันอยู่เนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะ
ใช่
ทั้งสองข้างทางนี้ไม่เป็นร้อยต้นนะพี่เนี่ย โอ้ย นี่เรามาออกตรงกลางนะถ้าเริ่มต้นจากเชียงใหม่มาเลยพี่คิดเอาดิแม่งกี่ต้นนะ
ดู ใช่ ดูดิยาวเลยเนี่ย
เออนั่นถึงลำพูนอ่ะพี่คิดเอาดิ ผมเคยวิ่งครั้งหนึ่งผมจำได้ ตอนนั้นผมพาลูกทัวร์มาแต่แม่งนานแล้ว เมื่อ10 กว่าปีโอ้ยเฮียแม่งพี่ดูดิแค่ดูต้นแม่งดิ
อีก300 เมตร